สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ย่านท่าเตียนนะครับพาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศล่าสุดภายในย่านท่าเตียนแห่งนี้ ซึ่งตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือท่าเตียนของเก่ารวมไปถึงตลาดท่าเตียนที่อยู่ติดกับท่าเรือท่าเตียนของใหม่ จุดนี้เองก็มีการรื้อถอนตึกแถวไปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศล่าสุดของที่นี่ให้ทุกท่านได้ชมกัน ว่าตอนเองจุดนี้จะมีการพัฒนาไปถึงขนาดไหน และบรรยากาศโดยรอบจะเป็นยังไง ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าน้ำนนทบุรีบ้านของแอดเช่นเคย ซึ่งวันนี้ก็จะนั่งเรือด่วนเจ้าพระยาธงเหลืองไปที่ท่าเรือท่าเตียน เพื่อจะไปเก็บภาพบรรยากาศโดยรอบครับ ไม่ว่าจะเป็นการรื้อตลาดท่าเตียน การรื้อท่าเรือท่าเตียนของเก่า ว่าตอนนี้เองจุดนั้นเองจะมีภูมิทัศน์เป็นแบบไหน ยังไงขอตัวนั่งเรือสักครู่นะครับ ไปเจอกันอีกทีที่ท่าเตียนเลยครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นพระบรมมหาราชวังเป็นถนนมหาราช ส่วนจากจุดนี้นะครับถัดไปด้านขวามือก็จะพบกับท่าเตียนแล้วครับ โดยตำแหน่งของตลาดท่าเตียนก็จะอยู่ติดกับถนนมหาราชฝั่งตรงข้ามกับวัดโพธิ์อีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดอรุณ ด้านหน้าที่เห็นเป็นลานจอดรถจุดนี้แต่เดิมมันจะเป็นสวนนาคราภิรมย์ครับ เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ติดกับท่าเตียนริมแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนถัดมานะครับจุดที่เห็นมีการล้อมรั้วจุดนี้แต่เดิมก็จะเป็นท่าเรือข้ามฟากข้ามไปที่ฝั่งของวัดอรุณเป็นท่าเรือไม้ ตอนนี้ก็มีการรื้อถอนหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนด้านข้างกันด้านขวามือก็จะเป็นท่าเรือท่าเตียนของใหม่ ซึ่งก็เปิดให้บริการมาได้ก็สักพักแล้วครับตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมา ตอนนี้แอดมาถึงท่าเตียนแล้วครับด้านหลังจุดนี้ก็จะเป็นทางออกไปสู่บริเวณด้านนอก แต่เดิมจุดนี้ก็จะเป็นตึกแถวนะครับ แต่ว่าก็มีการรื้อถอนหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันที่แอดเข้ามาถ่ายคลิปที่นี่ก็เมื่อวานครับ วันจันทร์ที่ผ่านมา 16 ธันวาคม เวลาประมาณ 12 นาฬิกา นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะข้ามมาจากฝั่งของวัดอรุณที่เพียบเลยนะ นั่งเรือข้ามฟากข้ามมาค่าโดยสารจะอยู่ที่คนละ 5 บาทครับ แอดเองก็พยายามจะซูมเข้าไปที่ด้านในของตัวตลาด ตอนนี้ที่เป็นหลังคาของเก่าก็มีการรื้อไปได้ครึ่งหนึ่งครับ ครั้งก่อนที่แอดมีโอกาสเข้ามาถ่ายคลิปอยู่ ก็จะพบกับเสียงของงานทำงานกันอยู่บริเวณด้านใน แต่วันนี้ที่มาถ่ายคลิปก็ค่อนข้างที่จะเงียบพอสมควรนะครับในของตัวไซต์งานในจุดนี้ศาลาพักคอยจุดที่แอดยืนอยู่จุดนี้จะเป็นศาลาพักคอยของเรือด่วนเจ้าพระยา ส่วนศาลาพักคอยอีกหลังนึงนะครับหลังด้านในสุด จุดเองจะเป็นศาลาพักคอยของเรือข้ามฟากข้ามมาที่ฝั่งของวัดอรุณครับ ส่วนแนวรั้วในจุดนี้ด้านหลังที่เป็นตึกแถวในอดีต แต่เดิมก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ครับก่อนที่จะมีการรื้อถอน อันนี้เป็นภาพในอดีตช่วงที่อยู่ระหว่างงานก่อสร้างท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่ ส่วนด้านหลังของตัวท่าเรือก็จะเป็นตึกแถวที่มีการรื้อถอนไปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ การจราจรทางน้ำด้านหน้าของวัดอรุณจุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะคึกคักมากเลยครับ มีเรือหางยาวแล้วก็เรือนำเที่ยวนี่เยอะมากเลยนะ ส่วนด้านจุดนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของท่าเรือท่าเตียนของเก่าครับ แต่เดิมก็จะเป็นอาคารไม้ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในจุดนี้ ตอนนี้ก็มีการรื้อถอนหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ตอนที่เข้ามาถ่ายคลิปอยู่ ก็จะพบกับผักตบชวาแล้วก็ขยะอยู่ที่จุดนี้ค่อนข้างที่จะเยอะอย่างมากเลยครับ ในมุมมองส่วนตัวของแอดคิดว่าก็น่าจะมีการเข้ามาทำความสะอาดมาเก็บขยะในจุดนี้หน่อยนะครับ เพราะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะ บวกกับช่วงที่แอดเดินทางมาถ่ายคลิปช่วงที่นั่งเรือด่วนเจ้าพระยามา ก็พบกับขยะในแม่น้ำเจ้าพระยาค่อนข้างที่จะเยอะเช่นกันครับ ก็ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะครับ เพื่อความสวยงามของประเทศไทยครับ และนี่ก็เป็นภาพของท่าเรือท่าเตียนในอดีต ที่เป็นอาคารไม้อยู่ที่บริเวณด้านใน ฝั่งตรงข้ามกับท่าเรือท่าเตียนแห่งนี้ก็เป็นวิวหลักล้านเลยครับ เห็นกับพระปรางของวัดอรุณนี้สวยงามชัดเจนเลยนะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับท่าเรือวัดโพธิ์นั่นแหละครับ จุดเองก็จะเห็นภาพของความสวยงามได้อย่างชัดเจนเช่นกัน ส่วนบริเวณของพื้นท่าเรือท่าเตียนในจุดนี้ ถ้าใครเดินก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าจุดนี้จะเป็นพื้นต่างระดับกัน ครั้งก่อนที่แอดมีโอกาสมาถ่ายคลิปในจุดนี้ ก็เคยเห็นนักท่องเที่ยวเดินสะดุดที่จุดนี้อยู่ครับ ยังไงถ้าใครจะเดินทางมาที่จุดนี้ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ ชมมุมมองจากจุดนี้ก็มาสักพักแล้วครับ เราออกไปชมบรรยากาศจากด้านนอกกันดูบ้างครับ ฝั่งที่อยู่ติดกับถนนมหาราช สำหรับตลาดท่าเตียนก็เป็นตลาดแห่งหนึ่งในแขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานคร และน่าจะอยู่ติดกับถนนมหาราช ด้านตะวันตกจะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ติดกับท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่ พื้นที่ลานโล่งทางเข้าท่าเรือในจุดนี้ แต่เดิมที่มีโอกาสเข้ามาถ่ายคลิปอยู่ จะมีการกั้นแนวรั้วเอาไว้นะครับบริเวณด้านนอก รถก็ไม่สามารถเข้ามาจอดที่ด้านในได้ แต่ว่าที่เข้ามาถ่ายคลิปเมื่อวานที่ผ่านมา ก็เลยมีรถเข้ามาจอดที่ด้านในเห็นบ้างนะครับ ในส่วนด้านข้างกับลานโล่งในจุดนี้ที่เห็นว่าเป็นลานจอดรถในปัจจุบัน แต่เดิมก็จะเป็นสวนสาธารณะครับ ชื่อว่าสวนนาคราภิรมย์เป็นสวนสาธารณะที่มีพื้นที่ประมาณ 3 ไร่ และน่าจะอยู่ติดกับถนนมหาราช อีกด้านหนึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเปิดทำการตั้งแต่วันที่ 4 กันยายน 2553 และปิดตัวลงนะครับวันที่ 10 ตุลาคม 2559 ครับ ก็คือพื้นที่ที่เป็นลานจอดรถด้านหน้าจุดนี้นี่แหละครับที่เป็นสวนสาธารณะในอดีต นี่คือภาพในอดีตของสวนนาคราภิรมย์สวนสาธารณะที่อยู่ติดกับท่าเตียนที่เป็นลานจอดรถในปัจจุบันครับ ด้านบนจุดนี้จะมีป้ายเขียนเอาไว้นะครับ สถานที่จำหน่ายสินค้าตลาดท่าเตียนชั่วคราว ก็คือด้านหน้าจุดนี้ครับที่เป็นร้านค้าต่างๆที่อยู่ติดกับในส่วนของลานโล่งแล้วก็อยู่ติดกับลานจอดรถด้านขวามือสำหรับตลาดท่าเตียนในปัจจุบันก็เป็นทั้งตลาดและสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยม มีทั้งร้านอาหารและร้านกาแฟเป็นจำนวนมากเลยครับ การเดินทางมันก็มาได้หลากหลายวิธีครับ ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารประจำทางก็ได้เรือด่วนเจ้าพระยาก็มาได้รวมไปถึง MRT ก็มาได้ครับที่สถานีสนามชัย ฝั่งตรงข้ามจุดนี้ก็จะเป็นวัดโพธิ์ถัดไปด้านขวามือจะเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีตั้งดงจิต ถัดไปจะเป็นมิวเซียมสยามเลยอีกก็จะเป็นปากคลองตลาดนะครับ ริมถนนมหาราชฝั่งตรงข้ามกับวัดโพธิ์จุดนี้ก็จะมีร้านค้าค่อนข้างที่จะเยอะนักท่องเที่ยวเดินไปเดินมาก็เยอะเช่นกันนะครับในฝั่งนี้ส่วนจากจุดนี้นะครับถัดเข้ามาก็จะพบกับทางเข้าสู่ตลาดท่าเตียนบริเวณด้านในด้านหน้าจุดนี้จะมีการปิดกั้นพื้นที่เอาไว้ไม่สามารถเข้าไปที่ด้านในได้จุดนี้จะเห็นกับโครงสร้างของตัวตลาดที่ด้านในได้อยู่ครับบริเวณด้านในแอดเองก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจุดนี้จะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามขนาดไหนสำหรับในย่านท่าเตียนแห่งนี้ยังไงก็ติดตามกันไปครับถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรแอดเองจะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนสำหรับการปรับปรุงภูมิทัศน์ในย่านท่าเตียนสำหรับวันนี้เราไปชมมุมมองถัดไปกันเลยครับภายในซอยท่าเตียนฝั่งตรงข้ามกับวัดโพธิ์ ตอนนี้ผมเข้ามาภายในซอยท่าเตียนฝั่งตรงข้ามกับวัดโพธิ์นะครับ จากจุดนี้สามารถเดินเข้าไปที่ด้านในได้เช่นกัน ลักษณะก็จะเหมือนกับเมื่อสักครู่นะครับฝั่งของถนนมหาราช ก็คือจะมีการปิดกั้นพื้นที่เอาไว้ ไม่สามารถเดินเข้าไปต่อที่ด้านในได้ สำหรับวันนี้แอดเองก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับ ถ้าท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าอยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่จะสลับกันไปนะครับ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ